วิ่งบนกันล่าง 6 7 สูตรแรก มันจะเป็นสูตรเก่านะที่เข้าต่อเนื่องไม่ได้มาทำย้อนหลัง มันเป็นสูตรที่เข้าจริงๆอันนี้เป็นสูตรวิ่งบนกันล่างเข้าทั้ง9เข้าทั้ง0เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเดี๋ยวเราจะมาดูของวันที่1 มิถุนา สูตรเก่าเข้าต่อเนื่อง8 0 4 1บวก2คงที่ได้3เข้า4 2 0 4 6บวก4คงที่ได้8เข้า8 5 3 3 3บวก2คงที่ได้5เข้า5เข้า6เข้าบนเข้าล่าง4 6 0 5 7 8เข้า7เข้า8เข้าบนเข้าล่าง0 4 4 7 9 0 เข้า9เข้า0เข้าบนเข้าล่าง 0 6 0 9บวก2คงที่ได้1เข้า1อันนี้เป็นสูตรเก่านะไม่ได้ไปเอาตัวเลขมาทำย้อนหลังเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่อง 9
เออต้องพ่อไม่
5
ส่งมาไม่ยิ้ม
3
เราก็ตกไปอยู่แล้ว
4 6
ผมเรื่องโน้นผมเรื่องนี้ก่อนเรื่องเลย
เข้า6 8 6 2 7 9 0เข้า9เข้า0เข้าบนเข้าล่าง
เรื่องนอน
เดี๋ยวเราจะมาดูของงวดวันที่
มา
1 มิถุนา1 7 1 0บวก2คงที่ได้2 1บวก6ได้7 7บวก4ได้1 1บวก9ได้0 0บวก2คงที่ได้2 2 3อันนี้ของงวดวันที่1มิถุนาเป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อเนื่องดูไว้เป็นแนวทางได้ ไม่ได้ไปเอาตัวเลขมาทำย้อนหลังแต่มันเป็นสูตรเก่าที่เข้าต่อเนื่องจริงๆงวดที่แล้วมันเข้า งวดที่แล้วเข้า90วิ่งล่างวิ่งล่างกันบน